2 1
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับ DMD Gen 3ครับผม
อุ้ย
วันนี้อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่มาสัมภาษณ์พวกเราในวันนี้ตอนนี้นะครับกับ fan meeting ของ Gen 3 ในกรุงเทพนะครับ ก็จริงๆตกใจมาก เพราะว่าเยอะมากจริง
จริง
คือเราก็ไม่คิดว่าจะมากเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณในความเอ็นดูนะครับ พวกเราก็ Gen 3 ก็ยังเหมือนแบบ
เด็กน้อย
เพิ่งลืมตาแรกเกิดเลยเนาะ
จริง
เราพุ่งตรงจากโรงพยาบาลมาที่ห้องแต่งหน้าวันนี้เพื่อขึ้น fan meeting เลยครับ
เก่งนิดนึงประโยคเมื่อกี้ต้องหันไปหาพี่เก่งนิดนึง
แรกเกิด
แรกเกิด
ครับผม
ทำไม
ใช่ครับก็ดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนเอ็นดูกัน แล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ครับ
หนูอยู่กันมากี่ปีแล้ว ที่อยู่ด้วยกัน
โอ้ย
กี่ปีแล้ว
Gen 3ประมาณ
2 ปีสองประมาณ2 ปีครับ
2 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ครับก็รู้สึกว่าทุกคนใน Gen 3 โตขึ้นเยอะมากคือแบบจากตอนแรกนี่คือยังออแอออแออยู่
เอาไอ้ยังไงเอาไอ้ยังไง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 
ตอนนี้หนูไม่อ้อแอแล้ว
ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ไม่น่าอ้อแอแล้วนะ
จริงเหรอ
ดูจากซีรีส์แล้วแบบไม่น่าอ้อแอแล้ว
สารวัตรลงแล้วคุณตำรวจลงแล้ว
ครับผม
ครับไปเราไปคำถามต่อไปกันดีกว่า
อ่ะก่อนอื่นอยากให้แนะนำตัวทีละคนสักหน่อย
อ๋อได้เลยครับ
อยากเป็นทางการ
เต้ไหม
สวัสดีครับ ผมลาเต้นะครับผม
อุ้ย
สวัสดีครับผมเจมส์นะครับ
สวัสดีครับ KengHarit ครับ
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับ
สวัสดีครับก้องจีโร่ครับ
สวัสดีครับโทมัสทีทัศน์ครับ
มีเอฟเฟกต์
ได้เลย
สวัสดีครับ FirstOne วรรณกรครับ
สวัสดีครับเติ้ลมาติมันครับ
สวัสดีครับตีตีวันพิชิตครับ
เมื่อกี้น้องก้องบอกว่า2 ปีที่ผ่านมาแต่ละคนโตขึ้นอ่ะ
เราเป็นยังไงบ้าง
ตีรู้สึกว่าเราโตขึ้นยังไงบ้าง
ตีรู้สึกว่า
ดัง
อ๋อได้ครับตีรู้สึกว่าตัวเองพูดเก่งขึ้นนิดนึง
เมื่อก่อนพูดไม่เก่งเลย
เมื่อก่อนไม่กล้าพูด
โอเคพี่เชื่ออ่ะโอเคต่ออ่ะพูดเก่งขึ้นแค่นั้นเหรอ
แล้วก็ ได้ skill อะไรเพิ่มอีก
อาจจะมั่นใจขึ้นแล้วก็อาจจะพัฒนาตัวเองขึ้นนิดนึง
เรื่องอะไรคะที่เรารู้สึกว่าแบบเราพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด
เห็นได้ชัดเลยเหรอน่าจะเรื่องอะไรดี
เต้นไหม
เต้นก็ได้
เต้นเก่งเก่ง
มีคนเต้นด้วย
ครับผม
อ่ะแล้วพี่เติ้ลล่ะ
เอาเป็น
ครับผม
อ่ะพี่เติ้ล
โตขึ้นยังไงบ้างอะฮะก็น่าจะพูดรู้เรื่องขึ้น
ครับ เมื่อก่อนคือ
เมื่อก่อนก็คือพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ตอนนี้ก็อาจจะพูดอ่ะเข้าเรื่องได้มากขึ้น
และ
skill อื่นนะคะ
skill หนึ่งนะฮะ อย่างร้องก็ดีขึ้นนิดนึงอ๋อแต่ที่พัฒนานี่เต้นครับ เพราะว่าเดี๋ยวได้ดูโชว์แน่นอน
บอกเลยเหรอแล้วเดี๋ยวเข้างานก็ไม่มีเต้นเลยนะ
ไม่ใช่เพราะโดยปกติอ่ะ
เดี๋ยวเข้างานเราไม่มีเต้น
ในฐานะของการร้องเพลง
ครับผม
นี่เดี๋ยวคือ step dance เลย
ไม่วันนี้เรามานั่งสมาธิกัน
ครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อ่ะ
เฟิร์สวัน
เฟิร์สวันค่ะลูก
ครับ
เราพัฒนาอะไรบ้าง
อาวุธ
พัฒนาพูดเก่งขึ้นครับผมแบบพูดแบบว่ารู้เรื่องขึ้นนิดหน่อย นิดนึงนิดแล้วก็โอ้ย
เรื่องร้องเพลงเนาะร้องเพลง
ร้องเพลงก็เก่งขึ้นนิดหน่อย แล้วก็เต้นเริ่มพอได้ครับ แล้วก็แสดงก็เริ่มพอได้
โอเค
ค่อยๆเริ่มก่อนเนาะ
พี่โทแล้วคะ
พี่โท
ครับสิ่งที่ผมได้พัฒนามา เอาจริงๆแบบมี main หลักเลยก็คือเรื่อง inner ครับ เรื่องการแบบใช้อารมณ์ให้ได้ดีขึ้น แล้วก็การจัดการอารมณ์ของตัวเองครับผมในแบบในเวลาการทำงานอะไรพวกนี้ครับ
ถามได้ไหมคะว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนขนาดไหนอะทำไมต้องใช้วิธีการจัดการอารมณ์
อ๋อ มันเป็น feel เหมือนกับว่าแบบก็คือต้องแยกอะครับแบบว่าอันไหนเรื่องเครียดแล้วแบบอันไหนจัดการได้อันไหนจัดการไม่ได้ครับตอนนั้นยังแบบเด็ก ๆ อยู่ไง ตอนนี้แบบเริ่มมีวุฒิภาวะมากขึ้นแล้วครับ
กล้องเหรอคะ
ครับผมก็กล้องเอาเป็นการพูดแล้วกันครับ ก็เมื่อก่อนเราอาจจะพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างไง
แล้วทุกวันนี้
ตอนนี้คือ
ไม่รู้เรื่อง ไม่ก็เดี๋ยวนี้ก็แบบเข้าแบบพูดเข้าเรื่องได้เก่งขึ้นละกัน
คือเมื่อก่อนคือไม่สามารถเริ่มต้นประโยคได้
เริ่มได้ครับแต่มันจะออกไปไกลหน่อย
อ๋อมันหาจุดจบไม่ได้
ใช่
แล้วเรื่องร้องเรื่องเต้น
ก็รู้สึกว่าก็พัฒนาขึ้นทั้งหมดครับ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่
น้ำปิงจ้ะลูก
ครับก็ตั้งแต่ Reality EP 1 นะครับ ตอนนั้นยังรู้สึกไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าจนมาถึงตอนนี้รู้สึกว่าเก่งน้ำปิงขึ้น แล้วก็
ประโยคใหม่
อ๋อประโยคใหม่
เราต้องไปเรียนประโยคละ
ไม่ รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นในทุกวัน เพราะว่าแบบเราก็ได้โอกาสไปทำหน้าที่ต่างๆ ในงานต่างๆ แล้วก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างเป็นคนที่จากเป็นคนที่ขี้อาย ตอนนี้ก็ยังขี้อายอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เป็นคนที่ขี้อายขึ้นแล้วก็ แล้วก็ กล้าคุยกับพี่ๆนักข่าวกล้าคุยกับคนอื่นน้อยลง ค่อนข้างที่จะแบบ introvert เลยอะพักหลัง
นี่ introvert แล้วเหรอ
introvert ละแล้วก็ไม่ค่อย
เพราะเราเก่งขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะเรามีเก่งของตัวเอง
เก่งน้ำปิงอะเก่ง
อ่ะหมดยัง น้ำปิงมีอะไร
ขอโทษแทนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าพวกเราโตขึ้นแล้วจริงๆ อ่ะพี่เก่งต่อได้เลย
ครับ
พัฒนาตรงไหนบ้าง
พัฒนาเหรอฮะ น่าจะ เรื่องการพูดฮะเพราะจำได้ว่าเรียลลิตี้ครั้งแรกที่แบบเรามีพี่ๆนักข่าวมาสัมภาษณ์อะทุกคนเกรงกันหมดเลย แล้วก็คือเรามีการวางสคริปต์ไว้ตอนนั้น แล้วเราก็พูดตามสคริปต์ตามสคริปต์จนจบเลย แต่พอทุกวันนี้ดูทุกคนแบบ เป็นตัวของตัวเองเยอะขึ้น ก็ดีใจอะ
เยอะจนเกินไป
นะดีแล้ว
อ๋อ
บอกกันเสียงคือดีแล้ว
KongJiro บอกเป็นเยอะเกินไปบางที
ครับ
อ่ะน้องเจมส์
ครับผมก็สิ่งที่พัฒนามากขึ้นก็คือแบบว่า ผมแบบว่าเป็นคนที่แบบเริ่มกล้ามากขึ้นฮะใช่
กล้าเรื่องอะไร
ก็แบบว่าเรื่องการพูดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ใช่ครับแบบว่า เคยพูดน้อยแล้วก็เป็นแบบกล้าพูดน้อยไปอีก ไม่ใช่
กล้าพูดเยอะ
ครับพูดเยอะขึ้นใช่ครับ ครับผม แล้วก็ ทักษะต่างๆหลายด้านเหมือนกันฮะใช่ฮะ
ลาเต้
ครับผมก็น่าจะเป็นการพูดครับเพราะว่าอยู่กับทุกคนมานานก็พอพูดเยอะกันผมก็ต้องเริ่มพูดเยอะบ้างครับ
อ่า
เวลาอยู่รวมกันใครพูดเยอะสุด เอาใหม่ถามนี้ดีกว่า ใครพูดรู้เรื่องสุด
ผม
พูดรู้เรื่องสุด
เนี่ย
พูดเยอะสุดแล้ว
ความมั่นใจสุดเลยอ่ะ ทำไมก็รู้สึกว่าเราพูดรู้เรื่องสุด
ไม่ครับผมไม่มั่นใจครับ ผมยกไปก่อน
เออ
ใครจะเป็นตัวแปร
จะมา
ก็เป็น
อยู่รวมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ให้เป็นพี่น้ำปิงแล้วกัน
ฮะหมายถึงว่า
พูดรู้เรื่องสุด
ก็ค่อนข้างชัดเจนนะหลักฐานเราพูดได้อะไรที่ตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นเนื้อความสำคัญอยู่แล้วเวลาที่เราพูดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ น่าจะเป็นทางฝั่งของคุณ First One ครับเพราะว่า คือไม่ใช่แค่พูดธรรมดาแต่เดี๋ยวนี้เขาพูดแบบมีจริต
ไม่เคยเห็นเลย
ขายบัตรขายอะไรอ่ะคือเขาอยากดูแบบสดๆแบบว่าด้วยตาเนื้อ
ถ้าสมมติ
ไงลูก
สตรีมมิ่งยังซื้อได้อยู่ไหม
สตรีมมิ่งได้อยู่แล้ว
ก็ซื้อสตรีมมิ่งกันได้นะครับ
ได้เลย เปลี่ยนมาเลย ได้ครับเปลี่ยนได้
พี่เจมโอเคอ่ะพี่เจมตามทุกคนตามนิดนึง เมื่อกี้ดีแล้วค่ะ เมื่อกี้ดีกว่า ได้แล้วค่ะได้แล้วโอเคเลยไปเลยลูก
ครับ
โอเคครับ มา 3 2 1 สวัสดีครับ
ครับพวกเรานะครับ DMD Gen 3ครับผม
อุ้ย
วันนี้อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่มาสัมภาษณ์พวกเราในวันนี้ตอนนี้นะครับกับ fan meeting ของ Gen 3 ในกรุงเทพนะครับ ก็จริงๆตกใจมาก เพราะว่าเยอะมากจริง
ใช่พี่
จริง
ๆคือเราก็ไม่คิดว่าจะมากเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณในความเอ็นดูนะครับ พวกเราก็ Gen 3 ก็ยังเหมือนแบบ
เด็กน้อย
เพิ่งลืมตาแรกเกิดเลยเนาะจริงๆเราพุ่งตรงจากโรงพยาบาลมาที่ห้องแต่งหน้าวันนี้เพื่อ
น้องปิงต้องหันไปหาพี่เก่งนิดนึงประโยคเมื่อกี้ต้องหันไปหาพี่เก่งนิดนึง
แรกเกิด
แรกเกิด
ครับผม
ทำไม
ใช่ครับก็ดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนเอ็นดูกัน แล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ครับ
หนูอยู่กันมากี่ปีแล้ว ที่อยู่ด้วยกัน
เฮ้ย
กี่ปีแล้วอะ
Gen 3ประมาณ
2 ปี
สองประมาณ2 ปีครับ
2 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
เป็นไง
ก็รู้สึกว่าทุกคนใน Gen 3 โตขึ้นเยอะมากคือแบบจากตอนแรกนี่คือยังออแอออแออยู่
เอาไอ้ยังไงเอาไอ้ยังไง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 
ตอนนี้หนูไม่อ้อแอแล้ว
ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ไม่น่าอ้อแอแล้วนะ
จริงเหรอ
ดูจากซีรีส์แล้วแบบไม่น่าอ้อแอแล้ว
สารวัตรลงแล้วคุณตำรวจลงแล้ว
ครับผม
ครับไปเราไปคำถามต่อไปกันดีกว่า
อ่ะก่อนอื่นอยากให้แนะนำตัวทีละคนสักหน่อย
อ๋อได้เลยครับ
อยากเป็นทางการ
เอาเต้ไหม
สวัสดีครับ ผมลาเต้นะครับผม
เฮ้ย
สวัสดีครับผมเจมส์นะครับ
สวัสดีครับ KengHarit ครับ
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับ
สวัสดีครับก้องจีโร่ครับ
สวัสดีครับ โทมัสทีทัศน์ครับ
มีเอฟเฟกต์
ได้เลย
สวัสดีครับ FirstOne วรรณกรครับ
สวัสดีครับเติ้ลมาติมันครับ
สวัสดีครับตีตีวันพิชิตครับ
เมื่อกี้น้องก้องบอกว่า2 ปีที่ผ่านมาแต่ละคนโตขึ้นอ่ะ
เราเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ตีรู้สึกว่าเราโตขึ้นยังไงบ้าง
ตีรู้สึกว่า
ดัง
อ๋อได้ครับตีรู้สึกว่าตัวเองพูดเก่งขึ้นนิดนึง
เมื่อก่อนพูดไม่เก่งเลย
เมื่อก่อนไม่กล้าพูด
โอเคพี่เชื่ออ่ะโอเคต่ออ่ะพูดเก่งขึ้นแค่นั้นเหรอ
แล้วก็ ได้ skill อะไรเพิ่มอีก
อาจจะมั่นใจขึ้นแล้วก็อาจจะพัฒนาตัวเองขึ้นนิดนึง
เรื่องอะไรคะที่เรารู้สึกว่าแบบเราพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด
เห็นได้ชัดเลยเหรอน่าจะเรื่องอะไรดี
เต้นไหม
เต้นก็ได้
เต้นเก่งเก่ง
เขามีคนเต้นด้วย
ครับผม
อ่ะ
เอาเป็น main เต้น
ครับผม
อ่ะพี่เติ้ล
โตขึ้นยังไงบ้างอะฮะก็น่าจะพูดรู้เรื่องขึ้น
ครับ เมื่อก่อนคือ
เมื่อก่อนก็คือพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ตอนนี้ก็อาจจะพูดอ่ะเข้าเรื่องได้มากขึ้น
เออ
และ
skill อื่นนะคะ
skill หนึ่งนะฮะ อย่างร้องก็ดีขึ้นนิดนึงอ๋อแต่ที่พัฒนานี่เต้นครับ เพราะว่าเดี๋ยวได้ดูโชว์แน่นอน อุ้ยบอกเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวเข้างานก็ไม่มีเต้นเลยนะ
ไม่ใช่เพราะโดยปกติอ่ะ
เดี๋ยวเข้างานแล้วไม่มีเต้น
ในฐานะของการร้องเพลง
ครับผม
เออนี่เดี๋ยวคือ step dance เลย
ไม่วันนี้เรามานั่งสมาธิกัน
ครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตัวนั้นคนวัน
เฟิร์สวันค่ะลูก
ครับ
เราพัฒนาอะไรบ้าง
อาวุธเก่งขึ้นยัง
พัฒนา พูดเก่งขึ้นครับผมแบบพูดแบบว่ารู้เรื่องขึ้นนิดหน่อย นิดนึงนิดแล้วก็เฮ้ย
เรื่องร้องเพลงเนาะร้องเก่ง
ร้องเพลงก็เก่งขึ้นนิดหน่อย แล้วก็เต้นเริ่มพอได้ครับ แล้วก็แสดงก็เริ่มพอได้
โอเค
ค่อยๆเริ่มก่อนเนาะ
พี่โทรแล้วคะ
พี่โท
ครับสิ่งที่ผมได้พัฒนามาเอาจริงๆแบบมี main หลักเลยก็คือเรื่อง inner ครับ
เออ
เรื่องการแบบใช้อารมณ์ให้ได้ดีขึ้น แล้วก็การจัดการอารมณ์ของตัวเองครับผมในแบบในเวลาการทำงานอะไรพวกนี้ครับ
ถามได้ไหมคะว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนขนาดไหนอะทำไมต้องใช้วิธีการจัดการอารมณ์
อ๋อ มันเป็น feel เหมือนกับว่าแบบ ก็คือต้องแยกอะครับแบบว่าอันไหนเรื่องเครียดแล้วแบบอันไหนจัดการได้อันไหนจัดการไม่ได้ครับครับ ตอนนั้นยังแบบเด็ก ๆ อยู่ไง ตอนนี้แบบเริ่มมีวุฒิภาวะมากขึ้นแล้วครับ
กล้องเหรอคะ
ครับผมก็กล้องเอาเป็นการพูดแล้วกันครับ ก็เมื่อก่อนเราอาจจะพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างไง
แล้วทุกวันนี้
ตอนนี้คือ
ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ก็เดี๋ยวนี้ก็แบบเข้าแบบพูดเข้าเรื่องได้เก่งขึ้นละกัน
คือเมื่อก่อนคือไม่สามารถเริ่มต้นประโยคได้
เริ่มได้ครับแต่มันจะออกไปไกลหน่อย
อ๋อมันหาจุดจบไม่ได้
ใช่
แล้วเรื่องร้องเรื่องเต้น
ก็รู้สึกว่าก็พัฒนาขึ้นทั้งหมดครับ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่
น้ำปิงจ้ะลูก
ครับก็ตั้งแต่ Reality EP 1นะครับ ตอนนั้นยังรู้สึกไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าจนมาถึงตอนนี้รู้สึกว่าเก่งน้ำปิงขึ้น แล้วก็
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ประโยคใหม่
อ๋อประโยคใหม่
เราต้องไปเรียนประโยคละ
ไม่ รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นในทุกวัน เพราะว่าแบบเราก็ได้โอกาสไปทำหน้าที่ต่างๆ ในงานต่างๆ แล้วก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างเป็นคนที่จากเป็นคนที่ขี้อาย ตอนนี้ก็ยังขี้อายอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เป็นคนที่ขี้อายขึ้นแล้วก็ แล้วก็ กล้าคุยกับพี่ๆนักข่าวกล้าคุยกับคนอื่นน้อยลง ค่อนข้างที่จะแบบ introvert เลยอะพักหลัง
นี่ introvert แล้วเหรอ
introvert ละแล้วก็ไม่ค่อย
เพราะเราเก่งขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะเรามีเก่งของตัวเอง
เก่งน้ำปิงอะเก่ง
อ่ะหมดยัง น้ำปิงมีอะไร
ขอโทษแทนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าพวกเราโตขึ้นแล้วจริงๆ อ่ะพี่เก่งต่อได้เลย
ครับ
พัฒนาตรงไหนบ้าง
พัฒนาเหรอฮะ น่าจะ เรื่องการพูดฮะเพราะจำได้ว่าเรียลลิตี้ครั้งแรกที่แบบเรามีพี่ๆนักข่าวมาสัมภาษณ์อะทุกคนเกรงกันหมดเลย แล้วก็คือเรามีการวางสคริปต์ไว้ตอนนั้น แล้วเราก็พูดตามสคริปต์ตามสคริปต์จนจบเลย แต่พอทุกวันนี้ดูทุกคนแบบ เป็นตัวของตัวเองเยอะขึ้น ก็ดีใจอะ
เยอะจนเกินไป
นะดีแล้ว
อ๋อ
บอกเสียงคือดีแล้ว
KongJiro บอกเป็นเยอะเกินไปบางที
ครับ
อ่ะน้องเจมส์
ครับผมก็สิ่งที่พัฒนามากขึ้นก็คือแบบว่า ผมแบบว่าเป็นคนที่แบบเริ่มกล้ามากขึ้นฮะใช่
กล้าเรื่องอะไร
ก็แบบว่าเรื่องการพูดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ใช่ครับแบบว่า เคยพูดน้อยแล้วก็เป็นแบบกล้าพูดน้อยไปอีก ไม่ใช่
กล้าพูดเยอะ
ครับพูดเยอะขึ้น ใช่ครับ ครับผม แล้วก็ ทักษะต่างๆหลายด้านเหมือนกันฮะใช่ฮะ
ครับผมก็น่าจะเป็นการพูดครับเพราะว่าอยู่กับทุกคนมา นานก็เขาพูดเยอะกันผมก็ต้องเริ่มพูดเยอะบ้างครับ
อ่า
เวลาอยู่รวมกันใครพูดเยอะสุด เอาใหม่ถามนี้ดีกว่า ใครพูดรู้เรื่องสุด
ผม
พูดรู้เรื่องสุด
เนี่ย
พูดเยอะสุดแล้ว
ความมั่นใจสุดเลยอ่ะ ทำไมก็รู้สึกว่าเราพูดรู้เรื่องสุด
ไม่ครับผมไม่มั่นใจครับ ผมยกไปก่อน
เออ
ใครจะเป็นตัวแปร
สำหรับ
ก็เป็น
อยู่รวมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ให้เป็นพี่น้ำปิงแล้วกัน
ฮะหมายถึงว่า
พูดรู้เรื่องสุด
ก็ค่อนข้างชัดเจนนะหลักฐานเราพูดได้อะไรที่ตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นเนื้อความสำคัญอยู่แล้วเวลาที่เราพูดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ น่าจะเป็นทางฝั่งของคุณ First One นะเพราะว่า คือไม่ใช่แค่พูดธรรมดาแต่เดี๋ยวนี้เขาพูดแบบมีจริต
ไม่เคยเห็นเลย
ขายบัตรขายอะไรอ่ะคือเขาอยากดูแบบสดๆแบบว่าด้วยตาเนื้อ
ถ้าสมมติ
ไงลูก
สตรีมมิ่งยังซื้อได้อยู่ไหม
สตรีมมิ่งได้อยู่แล้ว
ก็ซื้อสตรีมมิ่งกันได้นะครับ
fan meet อ่ะเป็น first fan meet ของพวกเราที่เป็น full fan meet จริงๆ รู้สึกว่าอยากเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่ใช่ใช่ก็มีดีไซน์มีโชว์อะไรใหม่ๆ ให้ทุกคนดูแน่นอน
อ่ะแล้วถ้าย้ายประเทศคือมีเวอร์ชั่นใหม่ไหมครับ
มีแน่นอน
ประเทศไหนสนใจติดต่อมาได้นะครับ Gen 3ยังว่างอยู่เลย
เราสามารถร้องเพลงได้ทุกภาษา
ได้
อ่ะ พี่ตีล่ะครับโชว์ของตัวเป็นไง
ของโชว์ของตีเนี่ยอาจจะมีความท้าทายเพิ่มเข้ามานิดนึง
นั่นก็คือ
โหนสลิง
คือปกติเนี่ย จะมีคนอยู่บนเวทีด้วย
แล้วอันนี้ไม่มี
แต่ว่าคราวนี้ต้องรอดูเอง
แป๊บนึงนะแล้วหนูอยู่บนเวทีไหม
ไม่ตี
ไม่อยู่อยู่ข้างหลังบ้านครับอยู่
ปกติมีคนอยู่บนเวที
อยู่แต่ว่า
ตีเต้นข้างล่างเวทีหรือเปล่า
อาจจะเป็นแบบการท้าทายแบบใหม่แบบโชว์คนเดียวอะไรแบบนี้
คนเดียวจริงเหรอ
คนเดียวเลยเหรอ เหงาไหมอ่ะ
เหงาไหม
เหงา
เออเราจะหาคนไปโชว์เป็นเพื่อนเขาเหรอก็
ฮะอะไรอ่ะ
อ่ะมีคนถามว่าต้องทำยังไง ตี เหงาเราต้องทำยังไง
อ๋อเหงาแล้วต้องทำไงก็
นี่ไงที่บอกเลยว่า
พี่ๆทุกคน
ไม่ใช่เราจะไปสุ่มแฟนคลับขึ้นมาเต้นกับพวกเรา
จริง
เมื่อกี้บอกว่าแบบถ้าแฟนๆประเทศอื่นแบบเขาอยากดูก็มีโอกาส
อ่า
ปิงโอนมา
ใช่ครับ ใช่ไหมครับโทมัส
อ๋อใช่แล้วครับผมถ้าเกิดว่าแบบพี่ๆแฟนๆ
ภาษาอังกฤษสิครับเพื่อน
อ๋อโอเคครับ
ไหนโชว์หน่อยเร็ว
If you guys want to watch our fan meet, you guys can buy <laughs> our live stream ticket at ticketmelon.com.
Yes.
Yeah, we can go around the world if you want me and Gen 3 and everyone to go your country.
Yes.
Just call ดูมัน
ดูมันดี
Option option option.
We ready to go.
Yeah.
คราวหน้าขอสลับที่ได้ไหม เอาไปส่งคนกลาง ห่างกันหน่อย
เอา
ห่างกันหน่อยลูกคู่เหลือเกิน ก็คือถ้าใครประเทศอื่นๆ อยากเจอกับพวกเราก็ได้
เพียงแค่
มีเวลา
เพียงแค่อะไร
กริ๊งกริ๊ง Hello option.
ไม่แต่ว่าภาพรวมคือทั้งแฟนมีตที่ญี่ปุ่น แล้วก็แฟนมีตที่ไทยนะครับ ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาดการสนับสนุนของแฟนคลับที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่
จริง
DMD Friendship Reality นะครับ จนถึงตอนนี้หรือใครที่เพิ่งมาค้นพบกันหรือว่าอะไรก็ตามรู้สึกว่าทุกการ support ของทุกคนเนาะแบบมีความหมายมาก ๆ ทุกครั้งที่เราไปซ้อม meet กัน ซ้อมโชว์ซ้อมอะไรก็ตามคือ เรียกว่าเราเต็มที่มาก ๆ แล้วก็ แต่ละคนก็พยายามงัดเสน่ห์ของตัวเองออกมาโชว์ให้ได้มากที่สุดก็ขอบคุณมากๆที่ยังรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราทุกคนจนถึงตอนนี้นะครับที่ก็เพิ่งเริ่มเหมือนกัน แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนยังอยู่เติบโตกับพวกเรา Gen 3แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.